ขอให้พวกเราภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นตัวแทนของกองทัพเรือในการทำภารกิจอันสำคัญยิ่งที่นี่ มือลง
ป้อมจากสนามหลวงอีก1 นาทีระวัง
ระวัง
สาม
2 1
ปืนสี่
ปืนหนึ่ง
ปืนสอง
ปืนสาม
ปืนสี่
ปืนหนึ่ง
ปืนสอง
ปืนสาม
ปืนสี่
ปืนหนึ่ง
ปืนสอง
ปืนสาม
ปืนปืน
3 2
ปืนสี่ ลง 2 2 ปืนหนึ่ง ลง 3 2 หยุดยิง มองหน้า ประหยัด ยกอกปึ๊บ ยิงสลุดหลวงครบ21นัดเหตุการณ์เรียบร้อยคนประจำปืนปลอดภัย ทราบ เลิกยิงสลุดหลวงเลิกยิงสลุดหลวง
สนามหลวงสามป้อมป้อมยิงจบ ทราบป้อมยิงจบ
ได้มีโอกาสได้เห็น ความสง่างามนะครับความพร้อมเพรียง ความมีระเบียบวินัยของ พันหนึ่งครับโดยเฉพาะพวกเราที่มาเป็นผู้แทนมาทำหน้าที่เป็นหน่วยยิงสลุดหลวงในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ดิฉันเรือตรีหญิงทิพยารัตน์แสงวิไลค่ะ และพันจ่าโทอดิศรจันทรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสอน
สวัสดีครับคุณโบแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ครับก็แน่นอนครับทุกวันศุกร์ครับมาติดตามเรื่องราวของทหารเรือในรอบภูมิภาคทั่วประเทศเรามาบอกนะครับว่าภารกิจในแต่ละพื้นที่นั้นทำอะไรสู่พี่น้องประชาชนกันบ้างอย่างเช่นที่ทุกท่านได้ติดตามรับชมผ่านพ้นไปนะครับเป็นการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติจากกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 1 ของกองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะ เราไปเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ครับ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือครับก็ได้เข้าสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาครับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะเข้าสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และก็รวมไปถึงการเยี่ยมชมเรือนหมอพรณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเขตกรุงเทพมหานครครับ พระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือนหมอพรนั้นนะครับตั้งอยู่ในสถานที่ของวิทยาลัยพาณิชยการพระนครซึ่งเดิมเป็นวังที่ประทับของพระองค์ครับแล้วก็ต่อมาภายหลังที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2491 กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้รับมอบที่ดินให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนพาณิชยการพระนครครับ
ค่ะทั้งนี้สมาคมนักเรียนเก่าพาณิชยการและวิทยาลัยพาณิชยการพระนครจึงได้สร้างพระรูปอนุสาวรีย์ขึ้นโดยหล่อเป็นพระรูปโลหะขนาดเท่าพระองค์จริงในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2515 ได้มีพิธีเททองพระรูปอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพาณิชยการพระนครและประชาชนทั่วไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับก็จะเห็นได้ว่าพระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะ
ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยมีเยอะจริงๆนะนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนนั้นรักสักการะมีความเชื่อมีความศรัทธากับพระองค์นะอย่างเช่นอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนี้เนี่ยจัดสร้างเมื่อปี
ใช่
2515 นั่นหมายความว่า 51 ปีแล้วนะฮะที่ผ่านมานะฮะที่เสด็จเตี่ยเป็นที่สักการะ
ใช่
นะครับของน้องๆในสถาบันนิสิตนักศึกษานั่นเองครับ
ใช่ ใช่ค่ะ มากันที่ข่าวถัดมานะคะ
ครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะเข้าร่วมพิธีเปิดงาน Sea Future 2023 ณ สาธารณรัฐอิตาลีค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2566 ค่ะพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะได้เข้าร่วมพิธีเปิดงาน Sea Future 2023 ณ เมืองรัฐเปเซีย สาธารณรัฐอิตาลีค่ะตามคำเชิญของผู้บัญชาการทหารเรืออิตาลี โดยงานดังกล่าวค่ะเป็นการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทะเล การเดินเรือ เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการของบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิตาลี ซึ่งจะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุก 2 ปี ซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีที่จะกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรืออิตาลีให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังได้รับทราบความก้าวหน้าของยุทโธปกรณ์ทางทะเลที่ทันสมัยตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเรือซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อกองทัพเรือในอนาคตต่อไปค่ะ
ครับมาดูเรื่องของการฝึกซ้อมกันหน่อยครับคุณโบครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการฝึกซ้อมเราจะเห็นได้ว่าการเกิดอัคคีภัยไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะฮะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าความเสียหายของการเกิดอัคคีภัยในแต่ละพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ใช่
มูลค่ามหาศาลฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นเดียวกันครับสถานพยาบาลซึ่งถือว่ามีทั้งผู้ป่วย แล้วก็บุคลากรเนี่ยเข้ามาประจำในพื้นที่กันเยอะนะฮะ
ค่ะ ใช่
ก็ต้องมีการฝึกการซ้อมอัคคีภัยเช่นเดียวกันครับฐานทัพเรือกรุงเทพก็ได้มีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟภายในอาคารโรงพยาบาลศิริราชครับ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาครับฐานทัพเรือกรุงเทพโดยแผนกดับเพลิงกองขนส่งก็ได้ร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชครับและก็สถานีดับเพลิงบางขุนนนท์ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟภายในอาคารโรงพยาบาลศิริราชโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่บุคลากรทุกระดับให้มีความรู้ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามแผนการอพยพซ้อมหนีไฟครับทั้งนี้เนี่ยตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ กำหนดให้มีการฝึกซ้อมดำรงความพร้อมอย่างต่อเนื่องโดยหากได้รับการแจ้งเหตุเพลิงไหม้ครับต้องออกให้ความช่วยเหลือได้ภายใน3นาทีโดยสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินได้ที่โทร 02 418 0404 หรือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือสายด่วน 1696 ตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นี่คือความห่วงใยของท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพนะที่บอกว่า
ค่ะ
3 นาที
อืม
ถ้าหากว่าหน่วยงานใดในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะโทรมาปุ๊บ
ค่ะ
3 นาทีฐานทัพเรือกรุงเทพบุคลากรทุกคนต้องพร้อม
อืม
แต่ก็ทุกคนเชื่อมั่นได้แล้วก็ยืนยันได้ว่าทหารของเรามีความพร้อมนะเพราะว่าเราประจำการกันอยู่ก็ถ้าหากว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร
ค่ะ ค่ะ
สามารถแจ้งได้นะครับที่สายด่วน 1696 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
ครับ
มากันที่ข่าวแรกค่ะที่ทัพเรือภาคที่1ค่ะได้จัดกิจกรรมวิ่งด้วยใจ300วัน 100,000 ไมล์ทะเลค่ะ
ครับ
โดยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนค่ะพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1พร้อมกำลังพลทัพเรือภาคที่1ได้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งด้วยใจ300วัน 100,000 ไมล์ทะเล โดยเป็นการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งที่ไหนเวลาใดก็ได้ค่ะโดยส่งผลระยะทางการเดินวิ่งในแอปพลิเคชัน S-Caliber ของทัพเรือภาคที่1โดยแอปพลิเคชันค่ะจะบันทึกระยะทางส่วนบุคคลในแต่ละครั้งในการออกกำลังกายซึ่งปัจจุบันค่ะระยะทางเดินวิ่งรวมของกำลังพลทัพเรือภาคที่1ได้ ทั้งหมดได้ทะลุ 300,000 ไมล์ทะเล ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะส่งผลให้กำลังพลมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีค่า BMI ลดลงส่งผลต่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โหจะบอกว่าการวิ่ง 300,000 ไมล์ทะเลเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า1ไมล์ทะเลเนี่ยประมาณอยู่ที่ 1.85 กิโลเมตร ก็ถ้าหากว่าตีไป300,000
อืม
ไมล์เนี่ยก็เกือบ 400,000 กิโลเมตรนะแต่วิ่งเนี่ย300
เยอะ
วันก็ 1 ปีเนี่ยประมาณ 365 แหมขาดอีกแค่
อ่า
65 วัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้กำลังพลของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งนะทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ เอาละครับมากันลงพื้นที่ในทัพเรือภาคที่ 3 กันหน่อย ลงในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
เขามีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นหมอเดินเท้าเข้าหาชุมชนนะอย่างเช่นในพื้นที่ของทางภาคตะวันออกรวมถึงที่จังหวัดนราธิวาสของค่ายจุฬาภรณ์ทัพเรือภาคที่
อืม
3เขาก็มีการจัดกิจกรรมในการดูแลพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันครับทัพเรือภาคที่ 3 มีการซ่อมแซมบ้านเรือนชาวบ้านตามโครงการบ้านพอเพียงครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 5 และวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาครับทัพเรือภาคที่ 3 ก็ได้มีการมอบหมายให้กรมทหารราบที่ 2 กองพลนาวิกโยธินได้จัดกำลังพลร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ได้เข้าซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน 2 หลังคาเรือนครับในเขตพื้นที่บ้านหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ตามโครงการบ้านพอเพียงครับยังมีบ้านของพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหลายหลังครับที่จะได้รับการซ่อมทำซึ่งทัพเรือภาคที่ 3 ก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยต่างๆในพื้นที่เนี่ยเข้าสนับสนุนการซ่อมแซมให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับโดยเป็นการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในรูปแบบของการซ่อมแซมปรับปรุงหรือสร้างบ้านสำหรับครัวเรือนที่ยากจนภายใต้ชื่อโครงการบ้านพอเพียงครับ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมบ้านพอเพียงเนี่ยมีหลายพื้นที่นะคุณโบฮะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กองทัพเรือของเราเนี่ยเข้าไปช่วย
อืม ค่ะ
ในการดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ต้องบอกว่าผู้ที่มีฐานะยากจน
อืม ค่ะ
แล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของการพักอาศัย
อืม
บางบ้านเนี่ย ก็ลำบากฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหลังคานะครับหรือว่าไม่มีที่กั้นเนี่ยกองทัพเรือของเราก็ไปก่ออิฐก่อปูนช่วยนะฮะในสิ่งนี้ก็ถือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะไปถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะ
ครับ
ค่ะก็ทั้งหมดนะคะก็คือช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
ครับ
พบกับช่วงต่อไปค่ะกับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับทหารเรือบอกต่อช่วงแรกนี้นะครับเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั้งส่วนของทางภาครัฐภาคเอกชนและก็พี่น้องประชาชนตั้งเครื่องสักการะพร้อมทั้งประดับตราสัญลักษณ์ธงตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุ 8 รอบในวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับโดยการประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับสีขาวหรือประดับธงชาติหรือว่าธงตาสัญลักษณ์ตามอาคารสถานที่บ้านเรือนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องบอกต่อค่ะยังคงเป็นเรื่องของกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่
ครับ
49 ค่ะ เทิดพระเกียรติองค์บิดาแห่งทหารเรือไทย แสงทิพย์แห่งอาภากร เสียงทิพย์จากราชนาวีค่ะ ที่ทางกองทัพเรือค่ะแล้วก็สภากาชาดไทยค่ะ
ครับ
ได้ร่วมกันจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้ โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โดยไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๋วปิยนุชนะคะ กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย จะจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ องค์บิดาของทหารเรือไทย แสงทิพย์แห่งอาภากร เสียงทิพย์จากราชนาวี บรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราดุริยางค์ราชนาวี ในวันที่ 27 และ 28 มิถุนายนนี้ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ท่านที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยได้นะคะ ซึ่งผู้ที่ร่วมบริจาคจะได้รับสิทธิประโยชน์จากสภากาชาดไทยและกองทัพเรือด้วยค่ะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา แล้วพบกันนะคะ
ครับก็ถ้าหากว่าใคร ยังไม่เคยได้สัมผัส
อืม
กับการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตนะฮะของ Symphony Orchestra
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นวงดุริยางค์ราชนาวีวงใหญ่ของกองทัพเรือที่ให้ชมกัน
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าศิลปินที่เข้ามาร่วมในงานเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ
อืม
เอาแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อน
อ่ะ
อย่างเช่นคุณเบิร์ดธงชัย
อ่า
พี่เบิร์ดยังอยู่ในใจครองใจของคนไทยทุกคนนะฮะวันนี้มาร่วมด้วย
ค่ะ
พี่ก้องสารัตน์
ค่ะ อ๋ออ๋อ
หรือพี่ก้องนูโว นะครับรวมถึงคุณจิ๋วเดอะสตาร์อันนี้พลังเสียงไม่ต้องห่วงฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงานการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตกองทัพเรือนะครับหรือจะร่วมกับบริจาคก็ได้นะฮะ
อ่า อืม
สามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่านะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการเงินทหารเรือครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 02 475 5683 ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะ 1 ปีมี
อืม
1 ครั้งนะครับกับงานการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตของกองทัพเรือครับ
ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะฝากทุกท่านติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ครับ
ได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ
ครับ
Royal Thai Navy ค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถร่วมกดไลค์
ใช่
กดแชร์
ครับ
ค่ะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นค่ะ ซึ่งทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ
ใช่ครับ
ให้กับทีมงานทหารเรือเล่าข่าวของเราค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยนะฮะในวันที่
อืม
26 มิถุนายนจะมีการถ่ายทอดสดด้วย
อืมค่ะ
เนื่องในวันยาเสพติดโลกนะฮะใครที่อยากจะได้รับรางวัลน้องๆหนูๆหรือท่านผู้ปกครองรวมถึงพี่น้องประชาชนเองที่ติดตามรับชมเราอยู่อยากจะร่วมกับทางรายการเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดในวันที่
ค่ะ
26 มิถุนายนนะก็ฝากติดตามด้วยผ่านทางเพจนี้เลยครับของกองทัพเรือ
ใช่
Royal Thai Navy ครับ
ค่ะ ฝากติดตามรับชมได้ค่ะ
ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนค่ะแล้วก็ทีมงานรายการทหารเรือเล่าข่าวขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กองทัพเรือรวมใจร่วมต้านภัยยาเสพติดค่ะ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนี้นะคะ ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ กองทัพเรือนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ รับชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะ ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ เวลา 18:30 น.จนถึง 20:30 น.นะคะ ผ่านทาง Facebook และ YouTube ของกองทัพเรือนะคะ Royal Thai Navy ช่วงรายการทหารเรือเล่าข่าว Special นะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ